คนเล่นเขารู้กัน นี่ฟอร์ดแต่งออฟโรดเครื่อง 3.2 อุ้ย ตั้งแต่ขายรถมา 10 ปีครับพี่น้องครับ นี่ 3.2 นี่เป็นคันแรกเลยนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าหล่อๆแต่งออฟโรดเกียร์ออโต้ 4 wheel เบาะปรับไฟฟ้านะครับ คนเล่นฟอร์ดเขารู้นะครับผม เลขไมล์160,000 โลนะ ด้านหลังเซ็นทรัลล็อกนะครับผม นี่เอาเปิดให้ดู สวยงาม เบาะหนังทั้งคัน roll bar นะครับ กันชนท้ายวิน แม็ก ลูกโม่ ยางออฟโรด โอ้โห โคตรหล่อ จะแต่งเต็มไปไหนนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะครับ ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน นี่ ห้องเครื่องเดิมหมด ร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิม รถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำ ไม่ตีลังกาไม่พลิกคว่ำจมน้ำ แค่บันไดก็แพงแล้วกระจังหน้าก็โคตรหล่อแล้ว ฝั่งนี้ก็เดิมหมดนะ รถไม่ได้เฉี่ยวได้ชนได้ตำนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์เสี่ยยะจัดให้อ้าวพี่น้อง FC ที่หารถฟอร์ดแต่งหล่อๆแบบนี้เกียร์ออโต้ 4 wheel เครื่อง 3.2 อยู่ มาอยากลองขับตัวจริง อยากดูรถตัวจริง มาหากันที่บิ๊กสระแก้วดีที่สุดสระแก้วนะครับ เสี่ยยะบ้านท่า เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะจัดให้เสี่ยยะขวัญใจคนจน สวัสดีครับ